ความขัดแย้งระหว่างเวเนซุเอลากับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับก็มีความขัดแย้งมาอย่างต่อเนื่องและเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมทางด้านผู้นำของเวเนซุเอลาเนี่ยนะฮะก็นิโคลัสมาดูโรได้ออกแถลงข่าวนะฮะว่าทางด้านหน่วยงานความมั่นคงของเวเนซุเอลามีการจับกุมสายลับชาวสหรัฐได้บริเวณโรงกลั่นน้ำมันอามวยและกาดอนในรัฐฟันกวาวทางตอนเหนือของประเทศเป็นการจับกุมเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันที่สิบกันยายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
แล้วบอกว่าสายลับเนี่ยโดนจับพร้อมด้วยอาวุธแล้วก็เงินสด
ค่ะ
เงินสดส่วนใหญ่ก็เป็นเงินสกุลดอลลาร์โดยผู้นำเวเนซุเอลายังบอกว่าสายลับที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจับได้นั้นเนี่ยเป็นอดีตนาวิกโยธินซึ่งเคยปฏิบัติภารกิจให้กับสำนักข่าวกรอง ข่าวกรองกลางหรือว่า ซี ไอ เอ ในอิรักมาก่อน ทางด้านนิโคลัสมาดูโรยังบอกอีกว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะนำภาพของผู้ต้องหาพร้อมด้วยหลักฐานต่างๆออกมาแถลงเนี่ยต่อสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็กำชับในตอนที่แถลงเนี่ยไปยังโรงกลั่นน้ำมันต่างๆให้เข้มงวดเรื่องของการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็บอกว่าการควบคุมตัวเมื่อวันที่สิบกันยายนนั้นเนี่ยนะฮะ เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวันที่เก้ากันยายนทางเจ้าหน้าที่เพิ่งปลดชนวนระเบิดจากที่มีผู้ไปลอบวางเอาไว้บริเวณโรงกลั่นน้ำมันแอลปาติโตในรัฐการาโบโบซึ่งโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับกรุงการากัสด้วยซึ่งกรุงการากัสก็เป็นเมืองหลวงของเวเนซุเอลาล่าสุดครับ อัยการใหญ่เวเนซุเอลาทาเร็กวิลเลียมชาฟก็ระบุว่าชายผู้ต้องสงสัยที่มีความสัมพันธ์กับ ซี ไอ เอ เนี่ยนะได้รับการช่วยเหลือจากผู้สมรู้ร่วมคิดชาวเวเนซุเอลาอีกสามคนถูกจับกุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใกล้กับโรงกลั่นน้ำมันอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะก็คือโรงกลั่นน้ำมันอามวยและก็กาดอนที่รัฐฟันกาวเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยชาวอเมริกันรายนี้เนี่ยชื่อว่าแมทธิวจอห์นฮีสและเขาถูกตั้งข้อหาก่อการร้ายค้าอาวุธสงครามอาวุธผิดกฎหมายและสมรู้ร่วมคิดกันนะฮะนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้เนี่ยอัยการก็มีการนำเอาเนี่ยฮะเรื่องของภาพเรื่องของอาวุธที่สามารถจับกุมได้พร้อมกับลูกยิงระเบิด
อืม ค่ะ
ระเบิดพลาสติกโทรศัพท์ดาวเทียมและก็กระเป๋าบรรจุเงินดอลลาร์สหรัฐในโทรศัพท์มือถือที่ยึดมาจากชายคนนี้เนี่ยนะก็ ก็ก็ถูกเอามาข้อมูลออกมาแสดงนอกจากนี้เนี่ยก็มีภาพถ่ายเนี่ยนะฮะสะพานขนาดใหญ่ในรัฐซูเลียและโรงกลั่นน้ำมันในรัฐฟาลคอนด้วยนะฮะก็คือเหมือนกับว่ามีเป้าหมายชัดเจนว่าจะไปก่อเหตุที่ไหนบ้าง
ค่ะ
อัยการก็บอกว่าฮีสเนี่ยเคยทำงานเป็นทหารรับจ้างในอิรักมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสังกัด ในบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาด้านความปลอดภัยส่วนตัวในรัฐเวอร์จิเนียนะฮะแล้วก็บอกว่านี่แหละตอนนี้เนี่ย สหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะโค่นล้มรัฐบาลของนิโคลัสมาดูโรและพยายามที่จะส่งสายลับนั้นเข้าไปจัดการกับโรงกลั่นน้ำมันรวมถึงโรงไฟฟ้า